สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาแบ่งปันวิธีพับเหรียญโปรยทาน ตะกร้าแสนทรัพย์ แบบนี้นะจ๊ะ วิธีทำ ก็ง่ายๆเลย นี่น่ารักดี แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนจะชอบด้วยหรือเปล่าเนาะ เราลองทำมาแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มจากอุปกรณ์ อุปกรณ์จะมี ริบบิ้น เอ่อ ริบบิ้นพิมพ์ลายแบบนี้นะ มันจริงๆมันมีอยู่สามสี แต่ว่าเราเราลองสีแดง สีแดงสวยดี แต่ว่ามันไม่มีตานะ แล้วก็มีเหรียญหนึ่งบาท มันอยู่บนบ้านฟิล์มมันเล่นบนบ้านเหรอ มันก็มีเหรียญหนึ่งบาท เอามันไปเล่นหน่อย เอาไปเล่นในห้องอ่ะ นี่เรามาเริ่มกันเลย เริ่มจาก ตัดริบบิ้นก่อนเนาะ ริบบิ้นจะมีสามขนาด เราจะเริ่มจาก เส้นยาวก่อน เส้นยาวสิบสามนิ้ว ใช้ทั้งหมดสองเส้น แล้วก็มีเส้นกลาง ความยาวเจ็ดนิ้ว ใช้สี่เส้น อะไรอะ เออมันฉี่ เอาเอาไว้นั่นก่อน เดี๋ยวพี่ไปเช็ดให้ แล้วก็มี เส้นสั้น ความยาวสี่นิ้ว ใช้ทั้งหมดสี่เส้น นะ เดี๋ยวเราจะ แกะออก เราจะเริ่มจากเส้นยาวก่อน เส้นยาวหนึ่งเส้น ตามด้วยเส้นสั้น ตามด้วยเส้นยาว แล้วก็เส้นกลาง สอดเข้าตรงนี้ ดึงออกมานิดหน่อย กางออกแล้วเอา สีเหลืองลอดผ่านแบบนี้นะ แล้วก็ดึงให้ชิด เฮ้ย เราจะ ทำแนวนี้ แนวนอน แบบนี้นะ เราจะดึงเส้นเส้นยาวออกมาแบบนี้ ตามด้วยเส้นสั้น เปิดอันนี้ออก เปิดเส้นนี้ออก เปิดเส้นยาวล่างออก เดี๋ยวนะ เปิดเส้นยาวล่างออก เอาเส้นสั้น คล้องเข้าไป แล้วก็ปล่อย ดึงออกมาอีก ตามด้วยเส้นกลาง สอดเข้าตรงสีเหลือง ดึงนิดหน่อย กางออกแล้วก็สีเหลืองลอดผ่าน ดึง ทำเหมือนเดิมไปเรื่อยๆ คล้อง ตามด้วยสี เส้นกลาง สีแดงนั่นแหละ กางออกเอาสองเส้นลอดผ่าน ก็เส้นสั้น คล้องเข้าไป ตามด้วยเส้นกลาง สอดลงกางออก สีเหลืองลอดผ่าน ดึงให้ชิด เอาวางลงแบบนี้ ซ้ายขวาดึง ล่างบนดึง ไม่เอ่ยอย่าดึงแรงมาก จะได้แบบนี้ ทีนี้เราจะ หมุนหนึ่งครั้งแบบนี้ จะจับด้านหัว หัวท้าย ด้านบนกับด้านล่าง เข้าหากันแบบนี้ เห็นนะ เราจะสอดเก็บเส้นบนก่อน อันนี้เส้นบน อันนี้เส้นล่าง เส้นบนก็ สอดไปเลย สองครั้ง เส้นล่าง สองครั้ง ความยาวของริบบิ้นเราบอกเกินอยู่แล้วนะ เพื่อไม่ต้องปรับขึ้นเดี๋ยวมันเหลือเยอะมันจะเสียดายเนาะ อันนี้เราตัดไปเกิน เราก็จะเก็บไปอีก แล้วก็ดึงด้านล่างกำ ด้านบนกำ แล้วก็ดึงแบบนี้ จะดึงแบบนี้ ดึงให้เขาชิดๆกันมันจะได้สวยๆเนาะ ไม่เอ่ย อะไรกัน ตกใจหมดเลย ทีนี้เราจะ มาพับ ตรงด้านด้านล่างกัน จะเริ่มจากฝั่งไหนก็ได้ เอ่ย ด้านบนจะมีอยู่สี่เส้น แบบนี้นะ เราจะเอาด้านขวา หรือซ้ายก็ได้เอาที่เพื่อนถนัด พับไปที่ด้านซ้ายมือ ขวาไปซ้าย ซ้ายขึ้นบน เออล่างขึ้นบนพูดผิดว่าไป แล้วก็ ซ้ายไปด้านขวา เส้นบน พับลงมาด้านล่าง สอดด้วยนะ อันนี้สอด สอดกลับ สอดลงแบบนี้ แม่ เขาจะได้แบบนี้ แล้วก็ดึง แล้วก็ดึงดึงดึง นี่ ทีนี้เราก็จะ ตะแคงสอดเก็บ สอดขึ้นไปด้านบน สอดให้หมดเลยทั้งสี่เส้น นี่ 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 ก็ดึงหน่อยดึงให้เขาชิดๆกัน ไม่เอ่ยทีนี้เราก็ตัดตัดปลายที่เหลือทิ้ง ความยาวเราเกิดตัดเกิน แต่เรามาบอกมามันเหลืออยู่ประมาณนิดๆหน่อยๆแหละ ด้านบนเราก็ตัด ไม่เอ่ยเราจะได้เป็นตัว ด้านล่างออกมาแล้ว ทีนี้เราจะมาต่อกันที่วิธีทำ ตัวฐานอีกครั้งหนึ่ง ตัดริบบิ้นความยาวห้านิ้ว ใช้ทั้งหมดสี่เส้น เราตัดไปแล้วเรียบร้อยเนาะ จับมาหนึ่งเส้น เส้นที่สองคล้องเข้าไป ตามด้วยเส้นที่สาม และเส้นที่สี่ สอดเข้าตรงนี้ กางออกเอาสองเส้นลอดผ่าน อันนี้เส้นมันสั้นมันอาจจะทำลำบากหน่อยเนาะ เพราะว่าถ้ามันตัดตัดยาวเกินไปมันจะเหลือเยอะมันเสียดาย ห้าห้านิ้วนี่เราบอกมาเกินอยู่แล้วนะ แล้วก็วางเหรียญไปเลยหนึ่งบาท จะใส่สองบาทก็ได้ห้าบาทก็ได้ พับ พับบนลงล่าง พับซ้ายไปขวา เอ้ยพับขวาไปซ้ายพูดผิด <laughs> แล้วก็ด้านล่างขึ้นด้านบน <laughs> แล้วก็ด้านซ้าย สอดกลับ นี่ง่ายๆแบบนี้ แปะเทปหน่อย จะได้ไม่ เด้งหลุดแล้วก็ตัดปลาย ที่เหลือทิ้ง ถ้าเพื่อนกลัวมันเหลือเยอะก็ปรับลงอีกก็ได้ อย่างนี้เราตัดมาห้านิ้วมันเหลือนิดนึง ไม่เอ่ยจะได้ตัวฐานมาแล้ว ทีนี้เราจะประกอบ อันนี้เป็น ตัวเปล่าที่เราทำไว้แล้วเรียบร้อย ให้สีเขาอาจจะหลายสีไปหน่อย ก็เลยนี่ทำมาให้ดู เราจะประกอบ ด้วยปืนกาว แตะกาวเข้าไปหนึ่งหยดด้านล่าง แล้วก็ใส่ฐานเข้าไป กดกด ให้เขาติดหน่อย ไม่เอ ก็รอให้กาวแห้ง ยังไม่ต้องติดหรอกเนาะ ทีนี้เราจะ ทำสาย อันนี้เป็น ลวดสี สีสันก็แล้วแต่เพื่อนจะชอบเนาะ มันมีหลายสี เราก็เลือกให้มันเข้ากับตัวสีของเอ่อสีของริบบิ้นของเรา ก็เลือกสีแดงมา ความยาวตัดไปที่เก้าเซน นะ แล้วเราก็ใช้ อะไรก็ได้ที่เป็นกลมๆ วางลง วางลวดลง แล้วก็โค้งมันลงแบบนี้ เวลาเราทำสายมันจะได้สวยๆเนาะ มันจะได้โค้งสวย หรือถ้าแบบเพื่อนมือโปรก็งอมือเลยก็ได้แบบ ทำจากมือมันจะได้ ไม่ต้องหลายอุปกรณ์ อุปกรณ์จะได้ไม่เยอะ มีนะ เรา ทำมือมันไม่ มันไม่ตรงอ่ะ มันไม่สวยเราก็เลย ต้องมีอุปกรณ์ ทีนี้เราจะ ติด ที่ด้านข้าง แตะกาวหนึ่งหยดไปที่สองฝั่ง แล้วก็แปะนี้ไป ติดไปเลยนิดหน่อย ประมาณห้ามิลก็ได้ หรือถ้าเพื่อนอันนี้ก็ ใส่ ประมาณนี้ ก็ติดให้มันตรงหน่อย รอให้กาวแห้งสักพัก อันนี้เราแนะนำให้ใช้กาว บี เจ็ดพัน เนาะ เพราะว่ามันจะติดแข็งแรงกว่าปืนกาว เพราะว่ามัน อันนี้เราไม่ได้ใช้ บี เจ็ดพัน เพราะว่ามันแห้งช้า ก็เลยใช้ปืนกาวไปเลย ทีนี้เราจะมา ติดตกแต่ง ด้วยอะไรสักอย่าง อันนี้ไม่รู้เรียกเรียกอะไรไม่รู้ <laughs> ตัดใบออกหน่อยเพราะว่ามัน มันลุ่ย มันก็จะติด โอโอโอลมมา ไปเลย ติดไปนิดนึงก่อน นี่แล้วทีนี้เราค่อยติดแบบยาวๆ ติดทีละหน่อยไม่ต้องติดเยอะเดี๋ยว มันจะไม่ตรงเนาะมันจะได้ ค่อยๆดู ฝั่งไหนมันยังไม่สวยฝั่งไหนมันยังไม่เท่าเพื่อน ทำทีละครึ่ง สุดท้ายแล้วก็แตะกาวไว้หนึ่งหยด รอให้เขาแห้งก่อนเนาะแล้วค่อยตัด มีใยกาว แห้งแล้วเราก็ตัดออก ทีนี้เราก็ตกแต่งตามชอบ อันนี้เป็นดอกไม้เรซินนะ ก็เอาที่ เพื่อนชอบแหละเอาสีไหนก็ได้ เราเลือกสีให้มันเหมือนกัน ขาวแดง ตรงนี้เราแนะนำให้ใช้ บี เจ็ดพัน นะเพราะว่าเราใช้ปืนกาวแล้วมันไม่ค่อยมันไม่มันไม่ค่อยอยู่อ่ะ อันนี้คือแบบรีบ มันแห้งช้า ติดไปเลยอุ้ย ใช้อันนี้ แปะไป เอา เอา เห็นไหมเอ่ยก็เสร็จแล้วเรียบร้อย ง่ายๆ น่ารักดี ไม่รู้เพื่อนชอบหรือเปล่า อันนี้เรามันเป็นงานเก่าเรามาสอนอีกครั้งหนึ่ง สีฟ้า เพื่อนๆก็ลองทำกันดูนะ ไปละ